ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ผ้าไหมก็ไล่ไปแล้วค่ะ เป็นสร้อยก็ไล่ไปแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่จะขอไล่ ค่ะเสื้อค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ ค่ะนี่ค่ะตัวละร้อยสามสิบบาทนะคะ ใส่ไปแล้วได้เงินนะคะ ค่ะไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล สิบ นะคะเขาเรียกว่า เอ็กซ์ แอล สิบ นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นเนื้อผ้าดีมากค่ะ ผ้าเกาหลีนะคะ ผ้ามาจากเกาหลีนะคะ ตัวละร้อยสามสิบบาท สวยงามมากค่ะ อยู่ในสภาพใหม่นะคะ ค่ะร้อยสามสิบบาทค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ เสื้อตัวนี้ค่ะ ใส่แล้วไม่ได้เสียเงินนะคะ ใส่ไปทำงานค่ะ ใส่ไปทำงานทำงานมีแต่ได้เงินนะคะ ค่ะออกสวนออกนาออกไร่ก็เสื้อสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะคะ คุณแม่มีเสื้อสวยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่มีเสื้อสวยมาไลฟ์ค่ะ ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้งานค่ะ ได้เงินค่ะ เสื้อใส่ไปแล้วได้แต่เงินเด้อค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ พวกไซส์ใหญ่ เอ็กซ์ แอล จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล สิบเอ็ด นะคะ สวยงามมากค่ะร้อยสามสิบบาทค่ะ ซื้อใส่ไปเถอะค่ะ เงินร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะเสื้อมาจากเกาหลีบ่เป็นเสื้อในประเทศไทยเด้อค่ะ เสื้อมาจากเกาหลีค่ะ ลูกหลานเข้าไปเกาหลีเข้ามาให้จ้าเอามาให้ไล่ค่ะร้อยสามสิบบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ ใส่ไปแล้วทำงานนะคะ เข้านาเข้าไร่เข้าสวนค่ะ ลายซุดหรูเลิศหรูดูเด่นนะคะร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะร้อยสามสิบบาทไซส์ใหญ่นะคะ คุณแม่จะลำเลียงไซส์เป็นไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ค่ะสลับค่ะไซส์ L ค่ะนี่ค่ะ L นะคะ ค่ะ L หก นะคะ ค่ะ L หก ค่ะ เป็นใส่ค่ะ เสื้อใส่ทำงานนะคะ ใส่ไปแล้วได้แต่เงินค่ะ เสื้อพวกนี้ค่ะ L สิบห้า ค่ะ ค่ะเบอร์ L สิบห้า นะคะ ราคาร้อยสามสิบบาทค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ เสื้อพวกนี้นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ เข้าสวนเข้านาเข้าไร่นะคะพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาไปตลาดจ่ายตลาดค่ะ โทรสั่งกับแม่ลักได้เลยค่ะ นี่ค่ะแล้ว อันนี้รหัสสิบหกนะคะ L สิบหก ค่ะ เบอร์มันจะมี M L X L ค่ะ L สิบหก นะคะ ไซส์กลางค่ะ พวกนี้ L สิบหก เนื้อผ้าดีมากค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะใส่ออกไปค่ะ มีแต่ได้เงินนะคะ เสื้อพวกนี้นะคะ ค่ะ L สิบหก ค่ะ ราคาร้อยสามสิบบาทค่ะ โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เลยนะคะ เสื้อมาจากเกาหลีค่ะ พี่น้องค่ะ เสื้อคืองามแท้จ้า ค่ะคือถือค่ะแท้ค่ะ อันนี้ L เจ็ด ค่ะ L เจ็ด นะคะ คนไซส์กลางๆค่ะ L เจ็ด นะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทค่ะ เราไม่ค่อยมีเวลาไปเดินตลาดจ่ายตลาดนะคะ ค่ะถูกมากค่ะ เสื้อพวกนี้ค่ะ เป็นไซส์ L นะคะ ค่ะราคาร้อยสามสิบบาทค่ะ เสื้อใส่แล้วได้แต่เงินค่ะ เสื้อพวกนี้ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้แต่เงินค่ะสนใจบ่ค่ะแม่บ้านทุกท่านค่ะ ค่ะเสื้อพวกนี้ใส่แล้วได้แต่เงินค่ะพวกเสื้อราคาพันสี่พันห้าสองพันใส่ไปแล้วมีแต่เสียเงินซองขาวซองสีชมพูนะคะเสื้อพวกนั้นค่ะเสื้อพวกนี้จะใส่ไปแล้วได้แต่เงินนะคะค่ะเบอร์ L ค่ะอันนี้ L สิบสี่ นะคะค่ะคนไหนที่ใส่ L สิบสี่ ค่ะคุณแม่จะสลับกันนะคะเบอร์ L เอ็กซ์ แอล ค่ะเบอร์เล็กคือเบอร์ M ค่ะสวยค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะเสื้อพวกนี้สวยงามมากค่ะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ M ค่ะต่อ M เลยนะคะ อันนี้ M ค่ะอันนี้ไซส์ M นะคะ ค่ะอันนี้ เอ็ม สี่ ค่ะ เอ็ม สี่ นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกไปแล้วได้แต่เงินนะคะเสื้อพวกนี้ค่ะเสื้อใส่แล้วได้เงินเด้อ ค่ะ โทรทักมาทางคุณแม่ด้วยค่ะเสื้อใส่แล้วได้แต่เงินค่ะ คือใส่แล้วใส่แล้วไปทำงานค่ะใส่ไปเห็นงานค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะเสื้อเกาหลีนะคะ ค่ะเป็นของยี่ห้อเกาหลีค่ะค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะเป็นเสื้อเมืองนอกเลยค่ะบุญหลายหลายบุญหลายสายย่าวาสนาดีตัวค่ะได้ใส่เสื้อเมืองนอกไหมจ้า ค่ะอันนี้ M นี่ค่ะ M อันนี้ เอ็ม ห้า ค่ะ เอ็ม ห้า นะคะสวยค่ะสีโกโก้ค่ะสวยงามมากค่ะ เอ็ม ห้า นะคะค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะค่ะโทรสั่งโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เลยค่ะค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานหลายๆตัวค่ะ อันนี้ค่ะ M ค่ะ เอ็ม ห้า นะคะค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะเป็นไซส์เล็กค่ะไซส์เบอร์ M คือไซส์เล็กนะคะ อันนี้ M ค่ะอันนี้ เอ็ม หก นะคะ ค่ะ เอ็ม หก ค่ะใส่แล้วได้แต่เงินค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะเนื้อผ้าหนาดีมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะมันเป็นเสื้อค่ะเสื้อของเมืองนอกเลยจ้า อันนี้ค่ะเป็น เอ็ม หก นะคะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท เอ็ม หก ค่ะ ค่ะพื้นนี้อยู่ที่ M อันนี้ค่ะ M M อะไรค่ะ เอ็ม เจ็ด ค่ะ เอ็ม เจ็ด นะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะใส่ออกไปทำงานใส่กับกางเกงยีนคุณแม่เห็นก็ใส่งามงามคุณแม่อยากใส่ลายค่ะแต่ว่ามันบ่แม่นวัยของคุณแม่ค่ะแต่ว่าคุณแม่ใส่แล้วเข้าสวน ค่ะเขาเรียกว่าเสื้อไปไร่ไปนาไปสวนนะคะหรือจะไปใส่ไปบุญไปงานก็เลิศหรูดูเด่นเหมือนกันนะคะค่ะเสื้อเมืองนอกนะคะนี่ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเบอร์ M ค่ะเป็นเบอร์เล็กนะคะ ค่ะ เอ็ม เจ็ด ค่ะ เอ็ม เจ็ด นะคะ ค่ะ เอ็ม เจ็ด ค่ะต่อเลยค่ะอันนี้ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า นะคะ ค่ะเป็น เอ็กซ์ แอล เนี่ยค่ะเป็นเสื้อตัวใหญ่ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า นะคะ ท่านจะไปให้พ่อบ้านหรือแม่บ้านค่ะประกอบภารกิจการงานนะคะ ค่ะสวยค่ะ อันนี้ เอ็ม ห้า เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า ตัวใหญ่นะคะ ค่ะพวกเสื้อตัวใหญ่ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ ค่ะถ้าโทรทักคุณแม่ก็บอกว่า เอ็กซ์ แอล หรือ L หรือ M นะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ คุณแม่จะบอกนะคะ เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ ค่ะตัวใหญ่ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล เก้า ค่ะ เอ็กซ์ แอล เก้า นะคะ คุณแม่จะสลับกันค่ะ เอ็กซ์ แอล เก้า ค่ะ สวยเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ มันเป็นเสือเกาหลีพี่น้อง เสือมาจากประเทศนอก เสือเกาหลี เสือญี่ปุ่นค่ะ เป็นเสื้อมาจากเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาท สวยงามมากค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล ห้า นะคะ งามงามจริงมันงามค่ะ เนื้อผ้าก็ดีค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าก็ดี เนื้อผ้าก็สวยนะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล เก้า ค่ะ ค่ะ เอ็กซ์ แอล เก้า นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เอาไปให้พ่อบ้านใส่นะคะ พ่อบ้านหรือแม่บ้านก็ได้ ลูกชายลูกสาวก็ได้ค่ะ ค่ะ เสือใส่แล้วได้แต่เงินเด้อค่ะ เสือพวกนี้ค่ะ อันนี้อยู่ที่ เอ็กซ์ แอล เก้า ค่ะ ค่ะ เสือใส่แล้วได้เงินค่ะ เอ็กซ์ แอล เก้า ค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล แปด นะคะ ค่ะ มันเป็นรุ่นตัวใหญ่นะคะ ค่ะ ท่านไหนที่ตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวสูงนะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล แปด ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ราคาถูกมากนะคะ ค่ะ ราคาคือถือแถเสือคืองามแท้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ เอ็กซ์ แอล แปด ค่ะ เอ็กซ์ แอล แปด นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เสือใส่แล้วได้เงินเนอะค่ะ ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้แต่เงินค่ะ เสื้อพวกนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เครื่องเสือเกาหลีค่ะ อันนี้ต่อเบอร์ L ค่ะ L สิบห้า นะคะ ค่ะ คนไหนไซส์กลางๆนะคะ L สิบห้า ค่ะ ค่ะ สวยมางามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ผ้าดีมากเลยค่ะ ผ้าไม่เก่านะคะ เป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าเนื้อผ้าอย่างดีเลยค่ะ เป็นผ้าใหม่ๆอยู่ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เอ็กซ์ แอล L สิบห้า นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ลายนี้ค่ะ L สิบห้า ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ อันนี้ก็ L ค่ะ L L L สิบสาม ค่ะ L สิบสาม นะคะ ค่ะ L สิบสาม ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ราคาดีมากค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ค่ะ ใส่ไปมีแต่ได้เงินนะคะ เสื้อพวกนี้ค่ะ เสื้อใส่ได้เงินนะคะ ค่ะ เข้านาเข้าไร่เข้าสวนนะคะ อันนี้ ค่ะ L สิบสาม ค่ะ อันนี้ L สิบสอง นะคะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ อันนี้ L สิบสอง ออกสีเทาๆ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ หนึ่งร้อยสิบ บาท พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ มันเป็นผ้าเกาหลีผ้าญี่ปุ่นเนื้อค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ เป็นผ้ามาจากเมืองนอกค่ะ ผ้าเกาหลีผ้าญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ค่ะ L ค่ะ เบอร์นี้เขาเรียกว่า L สิบสอง ค่ะ อ่าต่อเลยค่ะ แอล สิบสอง อันนี้ค่ะใหญ่คุณแม่จะยกสลับกัน เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะคะ ค่ะผืนนี้ก็เลิศหรูดูเด่นค่ะสวยงามมากค่ะ แอล สิบเจ็ด นะคะ ค่ะ L ค่ะเขาเรียกว่า เอ็กซ์ แอล เจ็ด ค่ะ เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะคะ ค่ะผืนใหญ่ค่ะถ้าคนไหนตัวใหญ่ก็คือใส่ เอ็กซ์ แอล นะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะคะ ค่ะใส่แล้วได้เงินค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะถ้าอยากได้เงินเอามาเอาเสื้อกับแม่ลักไปใส่นะคะใส่แล้วได้เงินค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะถ้าผ้าไหมเหมือนคุณแม่ตัวละพันกว่านี่ค่ะ ค่ะใส่แล้วเสียเงินค่ะ ซองขาวซองสีชมพูค่ะ อ่า เอ็กซ์ แอล นะคะ อันนี้ M ค่ะ M คุณแม่จะหยิบยกค่ะสลับกันค่ะ M ค่ะ อันนี้ค่ะ M เอ็ม ห้า ค่ะ เอ็ม ห้า ก็สวยนะคะตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะเสื้อมาจากเกาหลีญี่ปุ่นนะคะเสื้อพวกนี้ค่ะเนื้อผ้าดีมากค่ะ อันนี้ เอ็ม ห้า นะคะท่านตัวไม่ใหญ่นะคะ เอ็ม ห้า ค่ะเสื้อราคาหนึ่งร้อยห้า ร้อยสามสิบบาทค่ะถูกมากค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะต่อไปเบอร์ L ค่ะ อันนี้ แอล สิบ นะคะ ค่ะผืนนี้ แอล สิบ ค่ะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะเสื้อค่ะเสื้อพวกนี้ใส่แล้วได้เงินนะคะ ค่ะไม่มีคำว่าเสียเงินค่ะใส่แล้วได้เงินค่ะอันนี้ค่ะลายนี้ค่ะแดงนะคะแดงตัดนะคะ ค่ะแดงตัดกลมค่ะแดงตัดกลมนี่ค่ะอยู่ที่ แอล สิบ ค่ะแดงตัดกลมนะคะ ค่ะ แอล สิบ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ไป ประกอบภาระการงานค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้ามาจากเกาหลีญี่ปุ่นนะคะเสื้อพวกนี้ค่ะ อันนี้ แอล สี่ ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ แอล สี่ นะคะ ค่ะเนื้อผ้าดีมากค่ะเนื้อผ้าดีค่ะเกรดดีนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะซื้อทั้งวันเลยค่ะคุณแม่ค่ะเงินหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลานใส่ค่ะซื้อไปไว้บ้านค่ะคนไหนจะออกไปรับภารกิจการงานก็สวมใส่ได้เลยค่ะอันนี้ อันนี้ แอล สี่ นะคะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทอันนี้ แอล สาม ค่ะ ค่ะ แอล สาม นะคะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆลายงามๆค่ะอันนี้ แอล สาม ค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ ค่ะมาซื้อกับแม่ลักนะคะเสื้อใส่แล้วได้เงินเด้อใส่แล้วถูกรางวัลค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะ ค่ะหมายเลขสามรหัสสาม แอล สาม นะคะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะค่ะคนไหนใส่ไซส์ไหน L ไหนก็โทรบอกโทรแจ้งค่ะอันนี้ แอล สาม ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินไผสิบ่มาค่ะใส่แล้วถูกรางวัลนะคะ ใส่แล้วได้เงินค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เอ็กซ์ แอล สอง อ่า เอ็กซ์ แอล สอง มาปนอ่า เอ็กซ์ แอล สอง นะคะ ค่ะ เอ็กซ์ แอล สอง ค่ะ เอ็กซ์ แอล สอง ค่ะ ค่ะผืนนี้ค่ะผืนใหญ่นะคะพวก เอ็กซ์ แอล คือตัวใหญ่นะคะค่ะสำหรับคนตัวใหญ่ค่ะพวก L ตัวใหญ่นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะคะ ค่ะ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ก็สวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะคะ ค่ะนี่ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ตัวใหญ่นะคะ ค่ะพวกเสื้อตัวใหญ่ค่ะจะเป็นอยู่ที่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ค่ะอันนี้ เอ็กซ์ แอล ค่ะ X เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะคะค่ะถ้าโทรทักคุณแม่ก็บอกว่า เอ็กซ์ แอล นั้น เอ็กซ์ แอล นี้นะคะคนตัวใหญ่นะคะ ค่ะตัวใหญ่ค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะเสื้อใส่แล้วได้เงินนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะเสื้อใส่แล้วได้เงินนะคะ ใส่แล้วถูกรางวัลค่ะ อันนี้ก็ แอล ห้า ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะตาสกอตค่ะสีแดงตัดนะคะค่ะ ค่ะสวยค่ะ แอล ห้า นะคะ ค่ะผืนนี้ แอล ห้า ค่ะ ค่ะใส่แล้วมีแต่ได้เงินนะคะเสื้อตัวนี้ค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะแขนยาวนี่ค่ะตาสกอตนี่ค่ะเสื้อมาจากเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ค่ะมันเป็นเสือเมืองไทยด้วยค่ะเสือเกาหลีญี่ปุ่นค่ะ อันนี้อยู่ที่ แอล ห้า ค่ะค่ะ แอล ห้า นะคะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ แอล ห้า ค่ะ ค่ะผืนนี้ M ค่ะ M เอ็ม สาม ค่ะ พวกตัวเล็กนะคะพวกคนตัวเล็กๆค่ะ เอ็ม สาม นะคะ ค่ะจะมี M มี L มี เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล คือใหญ่สุดนะคะนี่ค่ะ เอ็ม สาม ค่ะคนไหนไม่ชอบตัวใหญ่ก็ใส่แบบรัดรูปก็สั่งเบอร์ M นะคะ ค่ะ เอ็ม สาม ค่ะคนไหนที่ไม่ชอบใส่แบบยาวค่ะแบบใหญ่นะคะแบบรัดรูปค่ะอันนี้ เอ็ม สาม ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะคนไหนไม่มีเวลาไปตลาดจ่ายตลาดนะคะโทรทักโทรแจ้งกับแม่รักเลยค่ะค่ะเดี๋ยวคนแม่รักจะส่งถึงบ้านค่ะเพราะว่ามี ค่ะเสื้อพวกนี้ของพวกนี้จะส่งไปทางแฟลชทางไลน์นะคะส่งทางแฟลชค่ะค่ะพนักงานจะไปส่งถึงบ้านเลยค่ะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท เอ็ม สอง ค่ะสวยค่ะเบอร์ เอ็ม สอง นะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะเสื้อมีแต่สวยๆงามๆเลยค่ะ ค่ะเป็นเสื้อมาจากเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ พอซื้อค่ะราคานี้พอหยิบพอจับนะคะค่ะเสื้อใส่แล้วได้เงินเด้อค่ะเสื้อพวกนี้ค่ะเสื้อใส่แล้วได้เงินจ้ะ เสื้อใส่แล้วได้แต่เงินค่ะไม่เสียเงินนะคะเสื้อพวกนี้ค่ะถ้าพวกราคาพันกว่าของคุณแม่พวกนี้ ใส่แล้วไป ต้องถือซองสีชมพูสีฟ้าไอ้สีชมพูสีขาวนะคะ มีแต่ไปนั่งโต๊ะแล้วก็เสียเงินค่ะถ้าเสื้อพวกนี้ใส่แล้วได้เงินเลยนะคะ ค่ะ เข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะราคาค่ะ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ค่ะ ถ้าไม่ชอบตัวใหญ่ค่ะ ถ้าชอบแบบรัดรูปไอรัดรูปร่างนะคะ ค่ะใส่เบอร์ เอ็ม ก็ได้ค่ะ คนไหนที่ชอบชอบรัดนะคะ ชอบเข้ารูปร่างค่ะ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ค่ะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่โดดเด่นนะคะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล หก ค่ะ ตัวใหญ่สวยมากค่ะ เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ ค่ะ เอ็กซ์ แอล หก นะคะ ค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินไพ่สิบมากเนาะสื่อหลายๆเด้อค่ะ คุณแม่บ้านค่ะ ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เป็นเนื้อผ้าดีเกรดดีนะคะ ของค่ะ ของคัดเกรดค่ะ ของพวกนี้เป็นของคัดเกรดเนื้อผ้าดีค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ผ้าคัดเกรดนะคะ เป็นเสื้อเบอร์ใหญ่ไซส์ใหญ่ค่ะ อันนี้เสื้อไซส์ใหญ่นะคะ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล สาม ค่ะ ค่ะ นี้ก็สวยนะคะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สีดำพวกนี้ใส่ออกงานขาวดำก็ได้นะคะ ค่ะ คนตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล สาม ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ มันจะไม่ไม่ติดพุงนะคะ เสื้อตัวใหญ่มากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ เสื้อตัวนี้สวยค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าดีด้วยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าที่คัดเกรดนะคะ ค่ะ ผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะ เป็นของค่ะ เป็นผ้าญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เป็นผ้าขาวดำใส่ออกงานขาวดำก็ได้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ถูกมากค่ะ อันนี้ก็ แอล เก้า ค่ะ ผ้าตัวนี้ แอล เก้า นะคะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ แอล เก้า นะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ แอล เก้า ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นผ้ามาจากเกาหลีนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ เกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ งามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ คุณแม่ค่ะ ซื้อไปหลายๆตัวด้วยค่ะ ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงิน อันนี้ L ค่ะ แอล หนึ่ง นะคะ สวยค่ะ เป็นสีเทานะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ คนไหนไม่มีเวลาไปตลาดเดินตลาดนะคะ ค่ะ โทรทักกับคุณแม่รักเลยค่ะ โทรทักเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจัดตามคำไอจัดตามคำขอค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ เอาเยอะๆนะคะ อันนี้ค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินเด้อค่ะ เสื้อใส่แล้วได้เงินค่ะ อันนี้ แอล สองนะคะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ก็ใส่เอางานขาวดำก็ได้ค่ะ ค่ะ ราคาร้อยร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ ผ้าพวกนี้ไม่เก่าไม่ขี้เหร่นะคะ เป็นผ้ารุ่นใหม่อยู่ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าเกาหลีญี่ปุ่นค่ะ ผ้าของพวกนี้ค่ะ เป็น เป็นเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะคะ แอล สองนะคะ ค่ะ โทรทักโทรแจ้งเข้ามาค่ะ ท่านจะเอา เอ็กซ์ แอล ไหนก็เบอร์ไหนก็โทรบอกคุณแม่นะคะ ค่ะ ร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะ ร้อยสามสิบบาทนะคะ สวยค่ะ ค่ะ ไม่มีเวลาไปจ่ายตลาดนะคะ โทรบอกคุณแม่เลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งให้ถึงบ้านค่ะ ค่ะ ราคาร้อยสามสิบบาทไทยนี่ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ